ฮัลโหลครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมกังเก้วกวมเพื่อนหลายคนผ่านแค่นี้ไม่ได้ ที่นี่ยังมีโทรทัศน์เครื่องหนึ่ง ยังเปิดซีรีส์เพปปี้พิกอยู่ ที่นี่เปิดอยู่ เรามาดูหน่อย หน้าผาอีกแล้ว คราวนี้เราเดินทางเนี้ย หน้าผา เราต้องรีบกลับไปอ่ะ ประตูมันล็อกอ่ะ ที่นี่ก็เป็นที่กับกากอ่ะ no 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 เหมือนมีทางนอกหน้าต่างอ่ะ คราวนี้ทำไมเป็นที่กับดักอีกอ่ะ กดแล้ว ลองเดินที่นี่ครับ โอ้โห ที่นี่เดินได้อ่ะ หวาดเสียวจังเลย เพื่อนเพื่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ